พากันเร่งนะความเพียร เอาให้หนักนะ อย่าให้ว่างสติกับจิตอย่าให้ว่างจากกันเอาให้จริงให้จัง เรื่องจิตเสื่อมผมก็เล่าให้ฟังแล้ว นั่นละมันน่าเข็ดไหมล่ะ ควรจะเข็ดทุกคน พอได้ปรากฏขึ้นมาแล้วให้ บำรุงรักษา ให้ดีให้ดีอย่าเผลอตัวนะผมนี่มันเป็นขึ้นมานี่มันไม่รู้จักวิธีรักษา ไปเผลอตัวทำกลดหลังหนึ่งตอนนั้นนะยังไม่เสร็จ ภาวนาเข้าได้บ้างไม่ได้บ้างอ้าวตายเป็นยังไงอย่างนี้วะ รีบร้อยกดปุ๊บปับปุ๊บปับเสร็จแล้วออกเลยมันหมด เสื่อมจนหมดตัว โอ้ยเป็นทุกข์มากนะจิตเสื่อมเนี่ยอยู่ที่ไหนหาความสบายไม่ได้ ผมนี่เป็นมาแล้วเพราะฉะนั้นผมจึงเข็ดถึงขนาดนั้นหาว่าจิตเราเสื่อมคราวนี้เราต้องตายมันก็เข้าแบบพระโพธิสัตว์ คือจะทนต่อไปอยู่ไม่ได้แล้ว เพราะงั้นถ้าเรายังมีชีวิตอยู่จิตเราจะเสื่อมไปไม่ได้นะเพราะมันจึงมัดกันตลอดเวลาเลยเพราะความเคล็ดหลับอิ่มพอนั่นแหละเคล็ดมากที่สุดเลย มันจึงไม่ได้เสื่อมอีกแล้วฟาดกันเลย พระโพธิสัตว์ท่านเสื่อมเพียง6 5 หน หนที่6นั่นท่านเอา มีดมาเฉือนคอ ตัวเอง ไอ้เรานี่ เมื่อมันทนไม่ไหว มันจะเป็นได้นะนิสัยใจอันนี้นะ มันจะเป็นได้เพราะนั่นจึงสกัดกันเลยว่า ถ้าเรายังไม่ตายจิตเราจะเสื่อมไปไม่ได้นะคือว่ามัดกันตลอดเวลาเลย เพราะก็อย่างนี้มันจึงไม่เสื่อมนะไม่เสื่อมตั้งนั้นมาไม่เสื่อม ก็เรารู้จักวิธีรักษาเผลอตัว เวลามันเสื่อมแล้วมันจึงเป็นครูอย่างเอกใช่ไหม โอ้ทุกข์มากจริงนะจิตเสื่อมอยู่ไหนหาความสบายไม่ได้มันอะไรอยู่ในหัวอกนะเป็นทุกข์ทุกข์สุมอยู่เหมือนไฟไหม้ กองแกลบมันแหละ สุมอยู่นี่เลย เราจะพบทุกอย่างเราก็ดีนะ แต่มาพูดให้ บรรดาพระเณรทั้งหลายฟังก็ คือความผิดความพลาดของเรานั่นแหละ ทำให้จิตมันเสื่อมไปเสื่อมไป นี่พยายามปรับตัวอีกจึงได้เจริญมา เอากันอย่างปักกันเลยปักได้เลยอย่างเวลาทางเป็นซัดเลยไม่ให้เผลอเนี่ยได้เนี่ยอย่างนั้นนะไม่เผลอจริงนะ โอ้ทุกข์มากนะ การบังคับจิตนี่ทุกข์มากที่สุด บังคับจิตด้วยสติเนี่ยทุกข์มากที่สุดทีเดียว คุณไม่ยอมให้เผลอนี่ทั้งวันไม่ยอมให้เผลอ มันจะทุกข์มากทุกข์มากถึงไหนพิจารณาสิ ไม่ปล่อยตัวเนี่ย ฟาดจะต้อง แปลงก็เป็นตายก็ตายเอาประกันกันเลย ไม่ให้เผลอก็ไม่เผลอจริงนะ นี่เรียกว่าจ่อกันอยู่ตลอดเวลา นี่เวลามันเพียรมันหนักหนักอย่างนี้นะเอาจนกระทั่งถึงที่แล้ว ฟาดสมด ผลได้โดยสมบูรณ์ทุกอย่างแล้ว ไม่มีอะไรจะมีความสุขยิ่งกว่าจิตที่หมดเรื่องแล้ว หมดโดยสิ้นเชิง ไม่ต้องรักษาอะไรๆไม่มีพูดตรงๆอย่างนี้อะ ไม่มีรักษา เพราะจิตนี้มันก็ มันพอทุกอย่างจะไม่รักษาอะไรฮะเนี่ยเวลามันไม่พอมันเพราะงั้นความนี้เอาไฟเผาตัวเองต้องตีเรื่อยตีเรื่อยพอถึงขั้นที่ว่ามันพออย่างนั้นนะ พอตลอดไปด้วยนะ ไม่ใช่พอธรรมดา